สวัสดีครับพี่ม่อนครับและคุณผู้ชมครับ
โอ้ พี่มอนวิววิว บ้านปู
ครับผม บ้านปูก็
BL โอ้ยหายไป6 บาทเลย
ครับ เดี๋ยวนะครับตัวของบ้านป
ตอนนี้ 230แล้วจ้ะ
ู ครับผมก็
ลงไป 8 บาท
ครับ
แม้กะจะเป็นเศรษฐีใหม่กับเขาก็ไม่ได้เลยนะเนี่ย
ก็จริงๆมองไว้ก็คือดูจากแรงขายวันนี้นะครับเทียบกับแรงซื้อเมื่อวานก็ยังถือว่าแรงขายไม่ได้เยอะมากนะครับ
ค่ะ เอา50,000มาเยอะอีกน้อง
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ดูปริมาณการซื้อขายของบ้านปูแล้วค่อนข้างเยอะนะครับ ครับแต่ในภาพของตลาดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณ ยืนยันนะครับว่าแนวต้าน SET Index ยืนเหนือ 1,500 จุดเนี่ยไม่ได้แล้วก็ให้ key เอาไว้นะครับก็คือเส้น200วันเหมือนเดิมครับ
เท่าไหร่นะ
1,400 กับ 50 จุดครับ ถ้า
เหลืออีก9 จุดเหลืออีก11 จุดเอง
SET Index หลุดเส้น200วันลงไปอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าโมเมนตัมที่เคยมองดูดีมาตลอดนะครับภาพจะเปลี่ยนไปทันทีเลยครับ
ค่ะ อันนี้ยังไม่เปลี่ยนกับเขาเลยเหรอมันลงมา30 จุดแล้วนะ
ยังครับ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 จริงๆครับ
อะไร 40 จุดแล้วนะ
ยังให้น้ำหนักเป็นการ sideway up ขึ้นไปอะครับ
อ้าวมาอีกแบบละ
ถ้ายังไม่หลุด 1,450 นะครับเพราะว่าถ้าการหลุด 1,450 เนี่ย ภาพใหญ่ในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าฟอร์มจะมีโอกาส new low เลยนะครับต่ำกว่า 1,350
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วก็คือ 1,450 เนี่ยผมคิดว่าควรจะมีแรงซื้อเข้ามานะครับไม่ควรหลุดต่ำกว่าแนวรับนี้ลงไปครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ผมคิดว่าคนที่ติดหุ้นอยู่ นะครับให้รอขอดูสัก10จุดนะครับก็คือวันนี้พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็น่าจะรู้ละ ว่าจะยืนได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นการลงมาเทสว่า แรงซื้อเนี่ยที่เคยมีเข้ามาเนี่ยตอนที่มันเริ่มกลับขึ้นมาเหนือ 1,460 เนี่ยมีแรงซื้อจริงหรือเปล่าเพราะถ้าสมมติว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาจริงเนี่ยผมคิดว่า เหนือ 1,500 ยังมีโอกาสครับผม
อืมอืม
แต่ถ้ายืนเหนือ 1,450 ไม่ได้นะครับ แรงขายเนี่ยจะเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วคิดว่า นิวโลต่ำกว่า 1,400 หรือว่า 1,350 ในภาพของระยะประมาณ1เดือน ต่อจากนี้ไปเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างสูงมากครับ เพราะฉะนั้นคีย์ก็คือ
อืม
1,450 ไม่ควรหลุดครับ
จ้า
ครับ ถ้าหลุดตัวใครตัวมันเลยนะครับ
เอ้ยแล้วมันตัวใครตัวมันแบบไหนล่ะคะ
ก็จริงๆต้องเหมือนกับว่าต้อง stop loss แล้วก็เคลียร์พอร์ตเลยอะครับ
อ๋อ 1,450นี่เราเคลียร์ตรงนั้นอีกทีหนึ่ง
น้ำหนัก ใช่ครับน้ำหนักจะลงไปขนาดนั้นเลยครับเพราะว่าผมคิดว่า
โอ้
1,450 ต่ำกว่านะครับมีโอกาส new low แน่นอนครับ
นี่เทคนิคนะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ปัจจัยอื่นยังไม่ได้พูดถึงเนาะ
ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูดครับ
นี่ปัจจัยเพียวนะคะพวกเด็กเทคนิคเขามองว่าจะลงกันนะคะคุณผู้ชมนะคะ
ครับ เพราะว่าถ้าจำได้งานสัมมนานะครับย้อนกลับไปนิดหนึ่งที่จัดกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เคยบอกไว้ว่าประมาณกลางกรกฎานะครับ
ค่ะ
อินเด็กซ์จะฟื้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าฟื้นขึ้นมานะครับแล้วก็ใช่ครับใช่ครับทีนี้เนี่ยภาพที่กำลังจะเกิดต่อจากนี้ไปเนี่ยก็คือการ
มา 1,500 แล้ว
sideway down ถ้าสมมุติว่ายืนเหนือ 1,450 ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วมีโอกาส new low ก็คือ ถ้าจำไม่ได้คือจะย้อนไปประมาณปี 2003 ถึง 2004 เลยซึ่งตรงนั้นเนี่ย ผมให้แนวรับเอาไว้ก็คือ 1,300 หรือ 1,250 เลยนะครับ
วันนั้นรู้ว่าใครพูดอะไรเราไม่ต้องมาพูดซ้ำ
ภาพใหญ่ที่มีโอกาสเกิด ครับ
พูดเหมือนกันหมดเลย
ก็คือตัวนั้นสัญญาณขาย ตัวนั้นสัญญาณขายมันจะเกิดตรงไหนก็เกิด อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหลุด
ไอ
1,450 ครับผม
ใครไปงานสัมมนาเมื่อวันเสาร์ที่ 29 มิถุนางัดตำราออกมาดูนะฮะ
ครับ
ว่าใครพูดอะไรวันนั้นน่ะจุดคนลุกกันน่ะอยู่ตรงไหนนะฮะเอามาดูกันอ่ะทบทวนความจำกันนะ
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคีย์ในรอบนี้ก็คือคิดว่าตรงนี้ ยังไม่ต้องขายแล้วกันครับขอลุ้นนะครับ
ขอลุ้นขอลุ้น
rebound ครับผม
โอ้ยขอลุ้นขอลุ้นนะฮะ
ครับครับ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะคุณรองก็ขอลุ้นส่วนทางด้านฟิวเจอร์กลยุทธ์เป็นยังไงคะ
future ก็ หลุด998ลงไปนะครับแล้วก็ไหลยาวเลยทีนี้980กับณระดับตรงนี้นะดูกราฟนิดนึง
980แล้วนะฮะ
ครับผม ขายออกมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
stop loss ไปแล้วคิดว่าถ้าสมมตินะครับอยากจะสู้ต่อนะครับก็ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดซื้อครับผม
ซื้อแบบไหน
ก็ลองครับ ลองที่980เพื่อคาดหวังการดีดตัวนะครับกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่995ครับผม
ถ้าลองแล้วมันยังไหลต่อเอาไง
ถ้าลองแล้วไหลนะครับให้จุด stop loss อีกครั้งนะครับไว้ที่977ครับผมก็คือลองที่
ประกาศ
ครับ
ถอยมา10จุด
ครับลองที่980อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะสู้นะครับแล้วก็ให้จุด
ค่ะ
stop loss เอาไว้ที่977ครับผมสำหรับตัวของซีรีส์อยู่ครับผม ครับ
977เอา
ครับผม
สู้กับแกสักหนึ่งตัวอ่ะส่วนทางด้านทองคำแล้วค่ะเอามาแล้วพี่ตามต่อเห็น
ทองคำก็ ไหลลงมาก็ยังรอจังหวะแถวๆ 19,300 ถึง 19,200 จะเป็นจุดขายสถานะ short นะครับแล้วเดี๋ยวก็เข้าสถานะ long อีกครั้งหนึ่งที่ประมาณ 19,200 ครับ
รับที่ long ชั่นเปิด long ที่ 19,200 นะคะ ตอนนี้ 19,400 รอให้หลุดไปอีก
ใช่ครับ
200 นะคะ
ครับเพราะว่าก็คือที่คุยกันไว้ช่วงเช้าคือให้ดู short นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ย่อลงมาคิดว่า 1,930 ครับแถวนั้นอาจจะเริ่มดูเป็นจังหวะของการขายละแล้วเดี๋ยว 1,900 19,200 ค่อยกลับเข้าไป long ครับผม
ชัดเจนตัวเลขที่จะเกิดขึ้นคืนนี้ใครที่จะเอาคืนทางด้านทองคำนะฮะ ตัวเลขที่คุณธีรศักดิ์พูดถึงนะฮะ ก็รอเปิด position long ที่ 19,200 กันนะคะ
ครับผมแล้วก็ตัว future SET 50นะครับ
ค่ะ
980แล้วก็จุด stop loss สถานะ long นะครับที่977ครับผม
เอา3จุดเองเหรอ
ครับมี3จุดแล้วครับเมื่อเช้าหนักมากแล้วครับ7จุดก็เรื่องใหญ่แล้วครับ
โอ้ยตายตาย
ผมไม่มีหน้ามาอัพ 15แล้วครับผม
จุดละพันนะ จุดละพันนะคะ
ครับผม
ได้ไม่เป็นไรขอบคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะค่ะนั่นก็เป็นข้อมูลของ